มื้อนี้แดดกะ โห แดดออกขนาดเลยมื้อนี้บาดนี้ ปกติแล้ว เหตุการณ์ปกติ ท้องฟ้าสวยงามมาก ก็จะได้โหมดของการปลูกหญ้าบาดนี้ ปลูกหญ้า ปลูกตะไคร้ นี่ก็ปลูกแล้วมันบ่เกิด ก็จะหามาปลูกใหม่ นี่ก็กล้วยจ้า กล้วยมะละกอ กล้วย อีกบ่โดนบ่นานดอก คิดว่า ก็จะเขียวขจี ค่ะ เบิ่งผลงานของคุณน้องฝนมา วังหันผลงานของโนลู แต่ก็บ่พังดอกจ้า เพราะว่าใส่ท่อระบายออกอยู่ แต่บาดนี้ก็เหตุการณ์ปกติก็จะได้หาแนวมาปลูกเลาะคันคูหนองสา อันนี้ก็คุณเด็กๆ มาให้กำลังใจ โอ้ย พุ้นนะ มาซอย มาซอยแล่นเป็นหมู่ พู้น อันนั้นโหมดกำลังปลูก บ่ให้ดินพัง ตัวนั้นก็ได้ หาแนวมาเหน็บกล้วย เหน็บหญ้า ถ้ามันแห้งก็จะให้อากาศแห้งๆ นี่ก่อน ก็จะหาแนวมาเหน็บหลายๆ นี่ ปลูกนี่ บ่ให้ดินมันพัง พุ้นน่ะ นี่ก็บ่ทันได้เหน็บอยู่ จะเหน็บน้อง พุ้น เด็กๆ อ้าว ลุยลงไป กำลัง เห็นบ่ นี่ถ้าบ่เหน็บมันก็สิเป็นไหลลงไปจังซี่ เฮ้ย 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 หยุดเลย กล้วยกำลังถอดยอดออก จ้า จะปลูกให้หลายหลายๆ เลยนี่ กล้วย อันนี้น้ำก็บ่ทันได้บกอยู่จ้ะนี่ พุ้น โอ้ย มื้อนี้แดดแอมแซม ก็บ่ทันได้ ถ้ามันแห้งก็จะพุ้นละ ถ้าแห้งก็จะทำความสะอาด ทำอันนี้ ตัดหญ้าตัดหญ้าพุ้น บรรยากาศดีมากเลยค่ะ คุณน้องๆ จะลงไปอาบน้ำเหรอ คุณหนูหนู หนูใบตอง น้องลักกี้ หนูจะอาบน้ำเหรอ จะใส่ท่อ ท่อระบาย ซอยออกซอย คือสิโอเคแล้วล่ะไป โห รู้สึกว่า โอ้โห แหนแดงข่อย ปลากินเมิดแล้ว หา ข่อยสิได้หามาใหม่ติสั่น ท่อ บ่แม่นหยังดอก ใส่หลายกะย้านปลาออก โอ้โห เห็น โอ้ย บรรยากาศว่างหั้น เห็นกบโตนลงหนอง โอ้ พี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์ขนาดเด้อ พวกกบ อีกบ่โดนบ่นานดอก ก็จะมีฮ่ม ก็จะหาต้นหมอกต้นไม้มาปลูก โอ้ สีสวยมากเลยค่ะ โอ้ สวยสวย บรรยากาศดีมาก กำลังจะเป็นธรรมชาติ โอ้ ขนาดหาแนวมานี่มันก็ทลายลงบ่ โอ้ ดูดูดู เบิ่งเด้อเธอเอ๋ย ว้า มันพังขนาดเด้ โอ้ ขนาดเอาไว้ไกลปานนี้ ว้า ต้นกล้วยลงไปพุ้นล่ะ กล้วยก็พังลงไป แต่พวกต้นไม้นี่รอดแล้ว นี่ ถือว่าเป็นธรรมชาติอีหลี สวยงาม